ปัญหาอยู่ในปัจจุบันเลยครับน้ำท่วมในพื้นที่พี่น้อง
เกี่ยวกับรายการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 18 ที่ห้องส่งไปแล้ว จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่างานสมัชชามีอะไรและภายในงานเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะพามาดูเรียกน้ำย่อยกันค่ะ เรามาดูกันคร่าวๆ เริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลย วันนี้พลอยออนปรียาจะพาทุกคนไปดูเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนเดินเข้ามาภายในงานค่ะ ด้านนี้ทุกคนจะเห็นว่าหลายคนนะคะ ก็จะแวะเวียนมาถ่ายรูปที่ตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่าเป็นเหมือนป้ายประจำงานค่ะ เรียกว่าได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นจากป้าย NHA ครั้งที่ 18 ค่ะ โดยที่ถ้าสามารถเข้ามาถ่ายได้เลยนะคะ และหลังจากที่ถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วอยากจะชวนทุกคนค่ะ แวะเข้ามาลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูที่จุดลงทะเบียนกันข้างๆนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะลงทะเบียนกันเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงพิธีเปิดแล้ว หลายๆคนก็จะรีบลงทะเบียนเพื่อเข้าไปร่วมชมพิธีเปิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราแพนมาตรงนี้กันค่ะ จะมีจุดลงทะเบียนนะคะ ที่หลายจุดเลยหลายคนที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องรอคิวให้นานค่ะ เพราะว่าเรามี standby มีทั้งจุดลงทะเบียน แล้วก็มีจุดที่คอยแก้ปัญหาให้กับทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะได้หนังสือเล่มนี้ไปเลยที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือหนังสืออะไรนะคะข้างในจะเป็นเหมือนตัวสรุปให้นะคะ เกี่ยวกับงานนี้โดยที่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเดินชมกันแล้ว ไม่ต้องจดสรุปให้ เหนื่อยหรือเมื่อยเองเลย เพราะว่าในสมุดเล่มนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ ในสมุดเล่มนี้ค่ะ แบบนี้ ถ้าสมมติว่าใครอยากมาดูนะคะ ข้างในก็คือจะมีสรุปให้แทบทุกบูธแล้วก็ทุกจุดของภายในงานเลยค่ะ เพราะว่างานสมัชชาครั้งนี้เนี่ยที่ชื่อว่าเศรษฐกิจยุคใหม่สร้างสุขภาวะไทยยั่งยืน มีเนื้อหาที่อัดแน่นมากจริงๆ ไม่ว่าจะในโซนทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ เพราะว่าในงานนี้จะมีหลายห้องด้วยกัน ถ้าสมมติว่าใครที่มางานแล้วกลัวหลงเนี่ยขออนุญาตหันให้ดูด้านนี้นะคะ แต่ละฝั่งจะมีเหมือนป้ายด้านบนค่ะ ที่สามารถดูได้เลยว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นฝั่งนั้นคือ Policy and Seed Connection ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบไกลๆกันค่ะ เดินมาไม่ไกลเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ภายในชั้นเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตมาให้ดูแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับอย่างตัวอย่างเช่นพยาธิใบไม้ตับค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพในแบบที่เข้าถึงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันแบบคร่าวๆเร็วๆเนาะโอเค ฝั่งนี้แพนไปได้เลย จะเห็นว่าในตอนนี้นะคะ ก็มีผู้ที่เข้ามาร่วมให้ความสนใจจำนวนมากไม่แพ้บูธอื่นๆ เช่นกันค่ะ โอเค ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามชมเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาได้ที่งานที่จัดที่ Impact Forum เมืองทองธานีเลยค่ะ แล้วก็อีกจุดที่เราพลาดไม่ได้ที่จะไป spoil เรียกน้ำย่อยก็คือในฝั่งของส่วนกลางนิทรรศการกลางค่ะ แล้วก็ส่วนห้องประชุมที่จะทำการพิธีเปิดในอีกเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน เดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนไม่ไกลเพราะว่าอยู่ในชั้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ แค่จะแยกออกเป็นหลาย ๆ ห้องประชุมนั่นเองค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดินมาแป๊บเดียวแล้วก็จะมีผ่านต้นไม้นโยบายสาธารณะด้วยนะคะ เรียกว่าแทบทุกจุดในชั้นนี้มีทั้งความรู้ที่อัดแน่นแล้วก็เป็นความรู้ที่เข้าถึงง่ายด้วยค่ะ พาเดินมาฝั่งนี้เลยค่ะ นะคะ ถ้าหลายคนที่อยากมาติดตามนะคะ ลองดู spoil เรียกน้ำย่อยในออนไลน์ก่อนได้นะคะ ผ่านทางช่องทางนี้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ๊ะดูไปดูมาแล้วอยากดูมากเลยอยากเห็นของจริง อยากเข้ามาดูนิทรรศการจริง ๆ ก็สามารถมาได้ค่ะ เพราะว่างานนี้มีถึง 2 วันด้วยกันก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ เดินมาไม่ไกลเราเจอตรงนี้แล้วค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ให้ความรู้นะคะ เป็นบูธอย่างเช่นฝั่งนี้ค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นบางป้ายนะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนที่ของเขตต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีระบุไว้ชัดเจนว่ามีอย่างเขตเชียงรายเขต1ขอนแก่นเขต7นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลที่เรียกว่ามาอ่านแบบสรุปได้แบบ shortcut เลยนะคะ ในพริบตาเดียวเราก็จะเข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีการขับเคลื่อนไหนเกิดขึ้นบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ โอเค ทีนี้เราตัดมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งนี้ใครจะแวะมาถ่ายรูปกับป้ายฝั่งนี้ก็ได้เช่นกันนะคะตอนนี้รู้สึกเหมือนดิฉันจะ ยืนผิดทางนิดนึงเดี๋ยวเราจะสลับกลับมาให้เห็นนะคะ ว่าตรงนี้ถูกเรียกว่า game zone นั่นเองค่ะ ฝั่งนี้คือ game zone นะคะ เรียกว่าเป็นบูธที่สามารถเข้ามาร่วมได้ตามชื่อเลยก็คือ game zone เนาะแต่ว่าทางนี้ก็ยังมีความรู้ตามป้ายต่างๆ ให้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยค่ะโอเค ถัดมานะคะ เราขออนุญาตพาไปที่ห้องสำคัญที่สุดของงานเลยค่ะ นั่นก็คือห้องที่ชื่อว่า Grand Diamond Ballroom นะคะสำหรับห้องที่จะจัดพิธีเปิดในไม่กี่อึดใจนี้ค่ะ ขออนุญาตพาให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ โอเค เดินมาได้เลยตอนนี้ผู้เข้าร่วมงานค่อนข้างเรียกว่าอัดแน่นภายในห้องประชุมเลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ได้รับความสนใจอย่างมากในทุกปีเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โอเค และตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อกลับไปที่พิธีกรหลักของรายการได้เลยค่ะ
และคณะผู้ร่วมงาน
และขอเรียนเชิญทุกท่านสำรวมกาย